นิทานเรื่องสะพานแห่งมิตรภาพ มีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อบ้านสุขใจ ผู้คนในหมู่บ้านมีความสุขช่วยเหลือกันตลอดมา วันหนึ่ง แม่ค้าชื่อป้าแดงได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับป้าสมว่าขายของไม่ซื่อสัตย์ เธอจึงนำเรื่องนี้ไปเล่าต่อคนอื่นๆ โดยไม่ได้ตรวจสอบ ข่าวลือนั้นแพร่ไปทั่ว ทำให้ป้าสมเสียใจมาก เพราะคนในหมู่บ้านต่างเริ่มมองเธอด้วยความสงสัยและหวาดระแวง วันหนึ่งเกิดฝนตกหนัก น้ำป่าไหลหลาก บ้านของป้าแดงถูกน้ำท่วม และไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือเธอ เพราะทุกคนต่างยุ่งอยู่กับการแก้ปัญหาของตนเอง ทันใดนั้นเองป้าสมรีบเดินฝ่าน้ำท่วมมาช่วยป้าแดง แม้ป้าแดงจะเคยทำให้ป้าสมเสียใจ แต่ป้าสมกลับไม่ถือโทษและพร้อมช่วยเหลือทันที ป้าแดงรู้สึกผิดและขอโทษป้าสม จากนั้นก็ไปบอกความจริงกับทุกคนว่าตนเองผิดที่ไม่ตรวจสอบให้ดีก่อน หมู่บ้านสุขใจกลับมาสงบสุขอีกครั้ง ทุกคนจึงเข้าใจว่าก่อนจะนินทาใคร ควรนึกถึงวันที่เคยพึ่งพาและช่วยเหลือกัน เพราะสายสัมพันธ์ที่ดีมีค่ามากกว่าคำพูดที่ไม่จริง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ก่อนจะเอ่ยวาจาวิจารณ์หรือนินทาใคร ควรหยุดคิดถึงอดีตที่เราเคยมีน้ำใจ พึ่งพาและช่วยเหลือกันไว้ก่อน เพราะคำพูดที่ไร้สติเพียงครั้งเดียว อาจทำลายมิตรภาพที่ใช้เวลาสร้างมาทั้งชีวิต